เท่ากับ 4 กอง ผิด เท่ากับเท่าไร เท่ากับ 1 กองแต่เติบๆ อ๋อ กูยอมรับอย่าของกูนาย ไอ้เป็นที่หนึ่งเลยมัน ข้อต่อไป ครับ ครูจะถามเธอว่า <coughs> ครับ โยเฉยๆ นะ ครูจะถามเธอว่า ประเทศอะไรที่รวยที่สุดในโลกนี้ ประเทศที่รวยที่สุด ประเทศไทยครับ ประเทศไทยครับ เพราะอะไร เพราะประเทศไทยมีเจดีย์ทอง คือพระธาตุนครศรีธรรมราช ถูก เก่งมาก ประเทศอะไรจนที่สุด ประเทศที่จน ประเทศอะไรที่จน ประเทศจีนครับ เพราะอะไร เพราะสระอีถูกเอาออก ถูก อ๋อ เช่นพอเสียจวน มันนี่ว่านั่นเก๊กันว่ากูกับกู ห้าเลือดเนี่ย แถวพรำมาตุ้มจะลาดที่ตาย กูก็แน่จริงทายปัญหานั่นเก๊กับกู ว่า ถ้าครูทายถูกเก๊กู 3 ที ถ้าครูทายผิดกูเก๊ครู 3 ที ตกลง ทายมา กูถามว่า ถนนสายหนึ่ง ผ่านนคร ผ่านตรัง ผ่านพัทลุง แล้วตรงไปจากแต่ว่าถนนสายนี้ไปไหน ไปหาดใหญ่ ผิด ไปไหน ไม่ไปไหน ตั้งอยู่อันนี้ ก้มลง ยิ้มจากไหนไม่ต้องงง กูยิ้มก็ทายปัญหากันนี่ มันทำตาเลยมึงว่ากูตกเค้ก เดี๋ยวกูเค้กตายโอ้มึงก็ได้นะ ป้านี่ ลูกกูถ้าเรือวันนี้กูทำแท้งออกไปแล้ว ทำไงรู้เปล่าลูกเรือ โอ้ เอ็กซเรย์แล้วแหละ อันนั้นคนเด่นเพราะว่าเมียกูท้อง 7 เดือน กูว่าถ้าลูกพิการกูทำแท้งออก ไปถึงเอ็กซเรย์ หมอบอกว่ายังแขนซ้ายอยู่ข้าง พิการเลย ไม่ ไม่พรือ แล้วแขนซ้าย พอมือยังสองข้าง อ๋อ รวยได้แล้ว กูเหลือนัดแล้วปีนี้ได้ โอ้ กูทำเหลือว่าเปียกกูรับบาน ครับ แต่ทางไปบ้านมึงเว้นปอดกว้างทางของเทียบเขา หูปอด อันนี้ว่าแต่กว้างทางอยู่อันหู ว่าปอดกว้างทาง ว่าแต่ปอดนั่นหู เปลือกเปล่าเลย อมปลื้อแล้วเนี่ยกู คนลำเลือลำเลือนัดนะเดือนนั้น ปากันว่าป้า มึงไปมั่งละบ้านกู กูให้ของดีเลย แต่ว่าเนี่ยไปเดินให้ดีนะ จอยของเด็กบ้านกู เด็กสาวๆ ใส่กางเกงในตัวเดียวแต่เดินหน้าบ้าน โอ้ แล้วไม่แลกันงาม ไม่เตะแลเลย นุ่งกางเกงยีนไว้นอก แล้วใส่เสื้อยืดไว้นอก เห็นว่าใส่กางเกงในตัวเดียว แล้วปี้ไหนแกใส่ทีสี่ตัวหรอ โหปี้แล้วกูบ่ มาปนแล้วกูจ้ากู <laughs> ข้อต่อไป กูถามไงไอ้นี่